เขาสน เขาพยายาม ที่จะปีนเพื่อ สร้างพลัง ให้ตัวเองได้ แข็งแกร่ง เวลาไปเจอคู่ต่อสู้ เขาจะได้สู้อย่าง หนำใจแล้วเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวขึ้นมาแล้ว เขาจะสู้ เพื่อตัวเองให้ ไปข้างหน้าให้เป็น นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ นี่ครับ <laughs> ฝึกวิชาเขาไว้นะฮะลูกๆเอ้ย โตไปจะได้ ไม่ต้องไปแพ้ภัยเขา <laughs> อืม อืม อืม